สวัสดีครับผมซีศิวัฒน์นะครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาบอกกันต่อนะครับคือถ้าคิดถึงงานกาชาดสิ่งที่ชอบคือชอบความสนุกสนานผมนะเติบโตมากับงานกาชาดเลยครับเพราะงั้นกิจกรรมต่างๆที่คุณผู้ชมเคยไปมาไม่ว่าจะเป็นสอยดาวบ้านผีสิงบิงโกหนังกลางแปลงนะครับแล้วก็ชิงช้าสวรรค์โอ้โหอันนี้บรรยากาศเก่าๆที่เรารู้สึกว่าความสนุกสนานที่เราไปทั้งครอบครัวหลายคนกังวลเอ้าช่วงโควิดไปยังไงไม่ต้องห่วงครับตอนนี้เขามีงานกาชาดแบบออนไลน์นี่จัดนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับความสนุกสนานอยู่เหมือนเดิมอยู่ที่บ้านชวนคนข้างบ้านมาชวนลุงชวนป้ามาเล่นได้เลยนะครับมีทุกอย่างแบบออนไลน์เลยเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ www.ngankachad.com และ www.redcrossfair.com นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 27 ธันวาคมนะครับอย่าลืมนะครับไปร่วมสนุกสนานพร้อมกันครับ